สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะวันนี้เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของเรานะฮะแล้วก็เป็นกูรูในเรื่องของภาษีด้วยนะฮะบอกได้เลยนะคะว่าเป๊ะนะฮะด้วยประสบการณ์นะฮะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากว่าสิบเจ็ดปีนะฮะตอนนี้ก็ออกมาช่วยนะฮะในส่วนของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจนะคะแล้วก็เกิดอาการเมาไม่ได้เมากัญชานะฮะเมาภาษีนะฮะเมาในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วเจอนู่นนี่นั่นนะคะฉะนั้นเราจะมาคุยกันกับเจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะอาจารย์นวลนวลวรรณถนอมดิษฐ์สกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
โอ้ยยังติดใจนะคะคราวที่แล้วนะพี่นวลมาโอ้โหหลายๆคนบอกว่าสว่างเลยนะฮะเพราะตอนแรกมีปัญหาอยู่กลัวนะฮะกลัวทั้งในเรื่องของภาษีคนละครึ่งกลัวออนไลน์ต่างๆแต่ว่าวันนี้นะคะที่มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขาฝากมาก็คือคนเราเนี่ยเวลาทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้จบบัญชีมาทุกคนแล้วก็บางทีเริ่มเปิดบริษัทก็ยังไม่มีพนักงานบัญชีพี่นวล
ค่ะ
เราจะตั้งรับเรื่องภาษียังไงดี
อันนี้เข้าใจเลยนะคะ เพราะบางครั้งค่ะลูกศิษย์ที่มาเจอพี่นวลนะคะ
อืม
จบบัญชีมานะคะ และก็จ้างบัญชีคอยดูแลนะคะ
อ๋อ
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเจอภาษีย้อนหลังเป็นหลักสิบล้านมีค่ะ
เขาก็เขาก็จบภาษีมาจบบัญชีมาด้วย
มีอยู่จริง จบบัญชีค่ะ ใช่ค่ะ จบบัญชีมาเลยค่ะ
โอ้
แล้ว แล้วด้วยความที่ว่าโฟกัสแสวงหากำไรใช่ไหม แล้วก็ฝากกล่องดวงใจไว้ให้กับคนทำบัญชีช่วยดูแล แล้วไม่รู้ดูแลอีท่าไหนดูแลไปดูแลมาจนเกิดปัญหา แล้วมาอีกทีคือมีหนังสือเตือนจากสรรพากรประเมินภาษีเป็นหลักสิบล้านนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งต้องคุยกันเลยหลักการเลือกพนักงานพนักงานบัญชีแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันอ้าวพี่นวลแล้วเราจะทำยังไงถ้าเราเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ คือ คือการเริ่มต้นทำธุรกิจวันนี้ค่ะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสรรพากรมันเป็นเหมือนเงาตามตัวนะ เราไม่อยากเจอเขานะ แต่เขาก็เป็นเงาที่ติดตามพวกเราที่มีรายได้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ภาษีนี่เป็นสิ่งสำคัญพอๆกับการแสวงหากำไรเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเราแสวงหากำไรกำไรกำไรแต่เราขาดซึ่งความรู้ทางภาษี กลายเป็นว่าที่ฉันหามาทั้งชีวิตอ่ะ มันเหมือนเราต้องเก็บตรงนี้ไว้ให้เขาเวลาเขาเอาข้อมูลมาตรวจสอบภาษีย้อนหลัง อันนี้สำคัญมากๆอ่ะ
จะบอกว่าเราทำงานหารายได้อย่างขยันขันแข็งทุกวันนี้เพื่อหารายได้ให้สรรพากรเหรอคะ
ไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ถ้าเราไม่มีความรู้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs> โอ้ขอเก็บไว้ให้ลูกบ้างเถอะค่ะนะฮะเออ
<laughs> ใช่เข้าใจ เข้าใจ อันนี้คือสิ่งที่ถามว่า ณ วันนี้อะค่ะ สิ่งที่พอได้มาเจอผู้ประกอบการนะคะ ทุกคนอยากจะทำให้ถูกต้อง แต่ด้วยความที่ว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า
ค่ะ
เออ ภาษีมันยังไกลตัวฉันมากมายไง
อือฮึ
ไอ้ภาษีมันอาจจะเป็นหน้าที่ของคนรวยเท่านั้นนะ ไอ้เรายังไม่ถึงเกณฑ์ เออ เอาไว้ก่อนไง
เออ
หลายๆคนคิดอย่างนี้นะ แล้วบางครั้งคือ ถ้าเมื่อก่อนสมัยก่อนนะมันอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดอะมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอะค่ะพี่ปุ๊ก
อะฮะ ค่ะ
แต่ณปัจจุบันวันนี้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วมั้ง เพราะว่าสรรพากรก็มีวิธีการให้เราส่งภาษีมี อุ๊ย ภาษีหลายอย่างอะพี่นวล
ใช่ใช่คือคือวันนี้อะค่ะเวลาเราตั้งต้นธุรกิจแล้วเราอยากเวอร์ชั่นแบบประหยัดอะเราต้องมาดูก่อนว่าวันนี้ธุรกิจของเราอะมันจะมีเรื่องของภาษีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือการที่จะประหยัดหรือไม่ประหยัดสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากอะ
อื ม อะ งั้นพี่นวลบอกเคล็ดลับหน่อยสิคะมีอะไรบ้างอืม
อ่าก่อนนี้ก่อนตอนแรกก็ต้องมาดูก่อนว่าวันนี้ในการเริ่มต้นธุรกิจถ้าแนะนำนะเราก็เริ่มเวอร์ชั่นแบบบุคคลก่อนนี้แหละเอ่อทำแบบบุคคลไปก่อนเพราะว่าวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าธุรกิจเรามันจะไปได้ไปไม่ได้จริงไหม
อย่าเพิ่งไปจดทะเบียนเปิดบริษัท
อย่างมันไม่ต้องจดทะเบียนไม่คือคุณไม่ต้องเปิดเป็นบริษัทก่อนเพราะคุณยังไม่รู้ทีด้วยความที่ว่าพอเราเป็นบุคคลการเป็นบุคคลเวลามีมีรายได้เขาเรียกปีภาษีคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณมีรายจ่ายคุณมีค่าลดหย่อนแล้วเหลือเงินที่เหลือเขาเรียกว่าเงินได้สุทธิตรงนั้นคือสิ่งที่เอามาคำนวณตามอัตราภาษี
อือฮึ
แต่พอคุณถ้าคุณมูฟตัวเองมาเป็นนิติบุคคลเลย เรารู้ไหมว่าเราอะค่ะเวลาคุณจะต้องมีใช้เรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคุณต้องใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้น
อ๋อ
คุณไม่สามารถใช้ค่าใช้จ่ายแบบเหมาๆแบบบุคคลธรรมดาได้คุณไม่สามารถเอาค่าลดหย่อนมาใช้ได้ละแล้วถ้าเราไม่มีความรู้เลยอะค่ะนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้นักธุรกิจหลายๆคนนะคะทิ้งเงินกันไปเป็นหลักล้านตอนที่มาเจออาจารย์นะเพราะว่าไม่ได้เอาสิ่งที่เรามีอะค่ะมาใช้
อืม แล้วถ้าเกิดสมมุติอย่างงี้พี่นวล คุณผู้ฟังผู้ประกอบการที่ฟังอยู่บอกว่า งั้นยังไม่เปิดบริษัทห้างหุ้นส่วนก่อนได้ไหม ควรไหมคะ
เอออย่างนี้นะแต่คืออย่างนี้ค่ะพอการเป็นห้างหุ้นส่วนสมัยก่อนเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือเมื่อก่อนนะคะสมัยก่อนสมัยก่อนได้มันเป็นช่องอีกช่องหนึ่งที่ทำให้เรา
ต่างไหม?อืม อา ๆเคยเห็นผู้ใหญ่เขาทำกัน อืม
save ภาษีมันเหมือนเป็นกระจายหน่วยภาษีใช่ไหมแต่วันนี้สรรพากรปิดช่องนั้นแล้วค่ะคุณไม่สามารถใช้ช่องเดิมได้แล้ว
อ๋อ
เออคุณต้องเสียภาษีสองเด้งถ้าคุณใช้วิธีอย่างนั้นไม่ได้ไม่แนะนำค่ะสมัยก่อนได้
งั้นก็ เป็นบุคคลเราธรรมดาทั่วไปก่อน
เป็นถ้าคือเวลาเราเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปอะค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยพอเขาใช้เรื่องของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลเพราะว่าหน่วยภาษีมันเหมือนว่าเอ้ยเวลาถึงเวลามาหารสองจ่ายไปใช่ไหมแต่อันนี้พอคุณได้ส่วนแบ่งไปแล้วคุณก็ต้องเอาส่วนนั้นมาเสียภาษีให้สรรพากรอีกไงมันก็จะเป็นสองเด้งไงคือเขาอุดช่องตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วไง
ค่ะ อ๋อ
เออคือเมื่อก่อนเขาใช้กันเยอะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโดยตัวบุคคลเรายังไม่ได้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ได้เป็นบริษัท คราวนี้ภาษีเนี่ย เราก็ซื้อมาขายไปไปซื้อบิลใบเสร็จตามร้านมาออกให้เขาให้ลูกค้าอย่างนั้นเหรอคะพี่
คืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เราใช้เรื่องของบิลหลายๆคนเข้าใจผิดได้รับคำแนะนำมานะคือนี่จากลูกค้าที่มาเจอนะลูกศิษย์ที่มาเขาบอกว่าบัญชีบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณที่เอาจากค่าใช้จ่ายมาใช้กับสรรพากรถ้าเป็นถ้าไม่ใช่เรื่องของบิลใบกำกับภาษีซื้อแบบนี้คุณไม่สามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้
อ่าอ่า อืม
พอผู้ประกอบการฟังอย่างนั้นปุ๊บเป็นไงคะอ๋อมันไม่มีบิลแวตอะฉันใช้ไม่ได้เลยคุณก็ทิ้งสิ่งที่คุณควรจะเอามาใช้ได้ไปนะคะ
ตกลงมันใช้ได้เหรอคะ
ถามก่อนในการนั้นนะสิ่งที่เราจ่ายไปอาจารย์ถามว่าวันนี้มันเกี่ยวข้องกับกิจการของเราไหม
อ้าวเกี่ยวอ่า
เกี่ยวมันใช่เพื่อแสวงหากำไรในกิจการใช่ไหม
เกี่ยวใช่
เกี่ยวมันไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องห้ามไม่เป็นการให้โดยเสน่หามาใช่ไหม
อืมเอาอย่างนี้พี่นวลคุณผู้ชมที่เคารพคุณผู้ฟัง
เออ
<laughs> ถ้าเราพาลูกค้าไปเลี้ยงข้าวหรือเราซื้อของฝากลูกค้าอันนี้อันนี้เป็นส่วนตัวหรือเป็นเพื่อธุรกิจเออต้องต้องอันนี้อันนี้
คือต้องอย่างนี้นะคะสรรพากรเขาวางแง่เอาไว้ด้วยเหมือนกันไอ้เรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของค่าค่ารับรองมันได้มากสุดไม่ได้เท่าไหร่นะใช่ไหมคือคือไม่งั้นทุกคนก็บอกว่าฉันไปกินข้าวส่วนตัวฉันก็บอกจะเอาลูกค้าไปรับรองไง
อ่าอ่า จ้า <laughs> แล้วตกลงสรรพากรเขาให้ไหมให้น้อยเหรอคะหรือไง
เออ <laughs> จริงนะ คือคือสรรพากรมาคือ น้อยค่ะคือไม่ใช่แบบว่าทุกๆครั้งที่เราจะบอกว่าไม่งั้นทุกคนก็แบบไปกินข้าวเลี้ยงรับรองเลี้ยงรับรองเลี้ยงรับรองทุกคนก็จะมีแต่ค่าเลี้ยงรับรองจริงปะ
แต่บางธุรกิจเขาก็ไปเลี้ยงกันจริงๆนะ
ก็ใช่แต่มันต้องได้มากสุดไม่เกินเท่าไหร่เองอะสามเปอร์เซ็นต์อะเออนิดเดียวเองอะ
โอ้ยไม่แต่ใช้จริงๆใช้เกินนะ
ก็ไม่ช่วยเรื่องอันนั้นคือเข้าใจไหมคือมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สรรพากรจะต้องให้กับคุณทั้งหมดไงคือคือเขาจะมีเงื่อนคือด้วยความที่ว่าเวลาที่คุณจะใช้อะไรกับสรรพากรนะคะ
จ้ะ อืม
มันต้องมีเงื่อนที่เขาจะให้ใช้ไม่งั้นทุกคนก็จะแบบอะไรก็เบิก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 หมดอันนี้เราเราต้องเข้าใจในมุมของสรรพากรเพราะสรรพากรเองถามว่าหน้าที่ของสรรพากรหลักก็คือการจัดเก็บรายได้
อืมเข้าใจเข้าใจ อืมฮึ
อ่าเพราะว่าถามว่าถนนไฟฟ้าหนทางต่างๆมันก็มาจากเงินภาษีแหละแต่ว่าเผอิญด้วยความที่ว่าสรรพากรนี่เป็นกรมหลักที่ได้ number one ในการจัดเก็บภาษีใช่ไหม
นี่ถ้ากรีดมือดูก็จะพบเลือดสรรพากรอยู่นะเนี่ย <laughs> อันนี้พูด
<laughs>
ชัดเจนเพราะว่าทำมาสิบเจ็ดปีต้องเข้าใจอ่าเราเราเข้าใจบทบาทภารกิจกรม
คือคืออันนี้ค่ะคือ สิ่งสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่พูดอะค่ะคือด้วยความที่ว่าหน้าที่คือหมวกหมวกของเขาหมวกของสรรพากรคือการจัดเก็บรายได้แต่วันนี้ถามว่าการที่ได้ลาออกจากสรรพากรมาก็คือเอาความรู้จากสรรพากรนี่แหละมาช่วยให้พวกเรามาแนะนำให้พวกเราคือด้วยความที่ว่าตอนเมื่อก่อนนะคะพี่บุ๊ก
อืม อ่า มันแนะนำอืม
ตอนนั้นอยู่อยู่ฝ่ายกฎหมายมันเป็นสุดทางรักไงเพราะว่าเวลาคนที่มาฝ่ายกฎหมายคือเขาจะถูกประเมินภาษีโดยหน่วยประเมินมันจะมีหน่วยประเมินหน่วยคืนภาษีโน่นนี่นั่นแต่เมื่อมาฝ่ายกฎหมายแล้วว่าค่ะเขามาพร้อมกับคราบน้ำตาเพราะเขามีปัญหาแล้วเขามีหนี้อะค่ะเหมือนกูทำมาแทบตายไม่มีความรู้ซึ่งภาษีอยู่ๆก็กลายเป็นหนี้โดยที่ไม่ทันตั้งตัว
อืมมีปัญหาแล้ว ใช่ใช่ อ๋อ
มีนะคะเคสลูกศิษย์ที่มาปรึกษาค่ะวันนั้นเพื่อนทุกคนอึ้งหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาว่าทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วเขาเอางานเนี่ยค่ะไปให้กับ
ค่ะ
พรรคพวกเอางานไปต่อใช่ไหมแล้วปรากฏว่าไอ้เพื่อนเราแม่งที่เอางานต่อไปจากเราอ่ะดันไปซื้อบินมาค่ะคุณขา
อืม อุ้ย
เออแล้วพี่เขาอ่ะทำธุรกิจอะค่ะในรูปของห้างด้วยไงฮะ
อ่า
เสร็จแล้วไอ้ตัวเพื่อนตัวดีก็เอาบินตรงนั้นนะคะที่เป็นห้างของเขามาให้เขาใช้เขาก็ไม่รู้เรื่องไงคือฉันไว้ใจเพื่อนอะเออแล้วเพื่อนก็เอาบินไปใช้แล้วพอถึงเวลาค่ะ
อ๋อ
เจอประเมินภาษีย้อนหลังเกือบเป็นหลักร้อยล้านนะคะวันนั้นทุกคนอึ้งกันหมดเลยที่อยู่ในห้องอะ
อันนี้มันจะขาดทุนไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ยเราขาดทุนด้วย
ไม่คือคือแล้วที่สำคัญเขาบอกว่ายังไงคะบอกเขาพวกเราให้ฟังเขาบอกว่าเนี่ยวันนั้นนะเขาเองเขาบอกว่าเนี่ยเขามีปืนอยู่หนึ่งกระบอกแล้วเขาก็บอกว่า เขามีลูกเขามีเมียเขาก็คิดนะเขาก็เล่าให้ฟังไงทุกคนก็นั่งอึ้งกันมีความรู้สึกว่าปัญหาของฉันน่ะเล็กมากเลยอะ
อืมอืม
แต่แต่ถามว่าวันนี้เขาก็ผ่านจุดนั้นไปแล้วนะเขา
ไม่ได้ยิงตัวตายนะ
เขาไม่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 ได้ไม่ยังคงไม่มาเล่าให้ฟังไงคะคือคืออยากจะบอกว่าหลาย
โอเค
ๆ ครั้งอะค่ะมันอารมณ์แค่ช่วงเสี้ยวอะค่ะทุกอย่างมันมีทางออกเสมอคือวันนี้อะค่ะผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่าเจอสถานการณ์อย่างนั้นอยู่ก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้คือทุกอย่างมันมีทางของมันนะอย่าให้แค่ภาษีอะค่ะทำให้เราต้องมาคิดอะไรสั้นๆไม่ได้เพราะว่าคือนี่จากเคสของลูกศิษย์เลยนะลูกศิษย์ที่มาวันนั้นเขาก็เจอเหมือนกันเขาบอกวันดีคืนดีคือเขาอะหมดช่วงเวลาของวัยรุ่นเพราะเขามาช่วยคุณแม่ทำธุรกิจแล้ววันดีคืนดีเขาเจอตุ้มอย่างเงี้ยค่ะณวันนั้นเขาบอกว่าวันที่เขาได้รับหนังสือตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากอยู่นะเขาคิดอย่างนั้นเลยแล้วเขาแล้วเขาก็ฉุกคิดว่าเฮ้ยแล้วฉันเป็นลูกคนเดียวอะถ้าฉันเป็นอะไรไปแล้วแม่ฉันนะที่แก่แล้วจะอยู่ยังไงอะ
อืม อืม เมียอีกลูกอีกอืม
เนี่ยนี่คือคือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าคือบางทีมันช่วงเสี้ยวไงคะคือชีวิตพวกเรามันมีค่ามากกว่าอย่าให้แค่คำว่าภาษีอากรหรือภาษีย้อนหลังอะมาทำให้เราไม่กล้าไปต่อทุกอย่างมันมีทางออกเสมอค่ะเป็นกำลังใจให้
พี่นวลคะอย่างกรณีถ้าเกิดเอาละตั้งใจจะทำธุรกิจละเปิดละแนะนำหน่อยใช่ว่าคุณต้องเตรียมความพร้อมเตรียมระบบบัญชีของคุณยังไงบ้าง
คือวันนี้ค่ะถ้าสมมติเราเริ่มทำธุรกิจอะค่ะอยากให้ดูก่อนว่าวันนี้เราทำธุรกิจในนามของบุคคลหรือนิติบุคคลโอเคคุณจะมีเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าเราทำในรูปของบุคคลแต่ถ้าโอเคมันถึงระยะหนึ่งที่เราอะเฮ้ยเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วชนะห้าล้านฉันต้องเสียภาษี
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน นิติบุคคลคือทางออกเพราะคุณจะมาเป็นนิติบุคคลปุ๊บ นิติบุคคลนะคะ
อือฮึ
สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีคือเรื่องของรายจ่ายเพราะนิติบุคคลค่ะคือถ้าสมมติว่ารายจ่ายปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถเอารายจ่ายแบบเหมาๆในแบบบุคคลมาได้คุณก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกอย่างนี้อ่าเพราะว่าตัวรายจ่ายหักไปละเหลือกำไรเท่าไหร่กำไรคือสิ่งที่เอามาคำนวณภาษีกับทางกรมสรรพากรนะแต่แล้วเราก็ต้องมาดูอีกว่านอกจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วเนี่ย
อืม
คุณมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้องไหมไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลนะถ้ารายได้ในกิจการของเรานะคะรายได้นะคะไม่หักใดๆทั้งสิ้น เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านก็คือเกินล้านแปดคุณจะมีเรื่องของ
อ่าฮะ
แวต อะค่ะเข้ามาเกี่ยวโดยที่ว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะแบบต้องการหรือไม่ต้องการแต่สรรพากรจะเป็นสิ่งที่ มันจะเห็นข้อมูลนะคะจากกฎหมายต่างๆที่เขาออกมาอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องรู้เลยคืออยากให้มาดูก่อนว่ารายรับที่ได้เป็นเงินได้ประเภทไหนในแปดประเภทของทางกรมสรรพากร
โอ้โหแปดประเภทนี้มีอะไรบ้างคะพี่เดือน
ประเภทที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของเงินเดือนเนอะอ่ะประเภทที่สองอาจจะเป็นเรื่องของค่านายหน้าประเภทที่สามพวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตร
อ๋อ ค่ะ
ประเภทที่สี่พวกดอกเบี้ยเงินปันผลหรือพวกที่เล่นกำไรคริปโตอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ประเภทที่ห้าเรื่องของค่าเช่าประเภทที่หกวิชาชีพอิสระเช่นคุณหมอนักบัญชีนักกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะประเภทที่เจ็ดรับเหมาก่อสร้างรวมค่าแรงและค่าของถ้าไม่ใช่หนึ่งถึงเจ็ดจะเป็นประเภทที่แปด
อ่าฮะ อือฮึ
เพราะคุณต้องตั้งต้นประเภทของภาษีที่ถูกต้องมันคือการติดกระดุมเม็ดแรกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้ว
อ่าพอเพราะว่าประเภทของภาษีมันคือตัวที่จะไปบอกว่าวันนี้ยูจะเอารายจ่ายอะไรมาใช้กับสรรพากรได้บ้าง
โอ้
ต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะอ่า
อื
เนี่ยค่ะ คือ คือหลักก่อน
ม
คือเราต้องตั้งต้นก่อน เพราะว่าแต่ละประเภทเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ไม่เหมือนกัน สมมุติวันนี้พี่ปุ๊กเป็นพนักงานรับเงินเดือน เออ ก็คือเป็นเงินได้ตามประเภทที่หนึ่งถูกไหม
อา ค่ะ
แล้วพี่ปุ๊กบอกว่า โอ๊ย ฉันอยากได้เงินเพิ่ม ฉันไปขายประกันเป็นนายหน้าค้าประกัน เงินได้ของพี่ปุ๊กที่ได้เป็น
อา
สี่สิบวงเล็บสอง ถูกไหม
ใช่
แต่สรรพากรบอกว่า เฮ้ย ถ้าเรามีเงินได้ประเภทหนึ่งอย่างเดียวอ่ะ คุณเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้มากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน แต่พี่ปุ๊กมีรายได้ประเภทที่สองงอกขึ้นมา
อะฮะ
สรรพากรก็บอกว่า เฮ้ย ฉันให้เธอมากสุดยังไงอ่ะ หนึ่งกับสองรวมกันอ่ะ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน เหมือนเดิมนะจ๊ะ
แต่รายได้มีเพิ่มอีก เพราะว่ามาปุ๊บมาทำ อ่า พ็อกเก็ตบุ๊กอา
อ่ามาเขียนหนังสือได้ค่าลิขสิทธิ์เอง
มีลิขสิทธิ์อา
เออ ก็สามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแสน หรือจะมีค่าใช้จ่ายตามจริงก็เอามาใช้ได้
อะฮะๆ
อ่า หรือสมมติพี่ปุ๊กมีรายได้แบบ เอ้ย มีบ้านให้เช่า พี่ปุ๊กก็สามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้มากสุดก็แค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเอา เออ นะคะ คือมันจะมีเงื่อนของกฎหมายกำหนด
ยิ่งเรามีรายรับเยอะเราก็จะได้ลดหย่อนภาษีเยอะ
ก็คือ คืออย่างนี้ คือตามแต่ละประเภทภาษีจะเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้แตกต่างกัน สมมุติว่าวันนี้เล่นคริปโตได้กำไร ก็กำไรจากคริปโต คุณไม่สามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้
อ๋อ
ที่สรรพากรคือพวกดอกเบี้ยเงินปันผลต่างๆ คือมันถึงต้องรู้ประเภทภาษี แล้วจะได้รู้ว่า อ๋อ อะไรที่ฉันจะเอามาใช้จากสรรพากรได้บ้าง
แต่ว่าเขาจะไม่ ช เป็นลักษณะของการรวมรายได้ทุกประเภทที่เรามี แล้วก็รวมสิทธิ์แห่งการลดหย่อนเราใช่ไหมพี่ เขาจะจับเป็นแมตช์เป็นคู่ใช่ไหม รายได้จากลิขสิทธิ์ลดหย่อนสำหรับลิขสิทธิ์
ก็
รายได้จากเงินเดือนลดหย่อน
อ๋อไม่ไม่คืออย่างนี้นะคะ
งั้นหรือเปล่า?
คำว่าค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ที่พูดนะคะ
อา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่เกินแสนตรงนั้นคือคำว่าค่าใช้จ่าย
อะฮะ
และหลังจากค่าใช้จ่ายที่กฎหมายให้ในแต่ละประเภทภาษีปุ๊บ ก็มีเรื่องของค่าลดหย่อนที่เกิดขึ้น
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งประเภทภาษีจะใช้ค่าลดหย่อน คือค่าลดหย่อนคือหนึ่งตัวที่มี สมมุติว่าวันนี้พี่ปุ๊กบอกว่าพี่ปุ๊กมีลูกสามคน ลูกของพี่ปุ๊กสามคน คนละ สามหมื่น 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 ได้มาแล้วใช่ไหม เก้าหมื่นอันนั้นเป็นค่าลดหย่อน
อะฮะ
ไม่ว่าพี่ปุ๊กจะมีรายได้ทั้งแปดประเภท แต่รวมกันคุณใช้ค่าลดหย่อนบุตรได้แค่ เก้าหมื่น
อ๋อ
อ่า แต่ค่าใช้จ่ายตามแต่ละประเภทภาษีคืออัตราที่กฎหมายจะบอกว่าอันเนี้ยใช้ได้แค่ไหน สมมุติว่าวันเนี้ยอ่ะสมมติวันเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่าโอเคฉันทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ใช่ไหมเขาทำธุรกิจค้าขายออนไลน์
ค่ะ
ในการค้าขายอาจจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้ แต่สมมติว่าวันเนี้ยถ้าเขาขายทุเรียน การขายทุเรียนคือรายได้ตาม สี่สิบวงเล็บแปด แต่ถ้าสมมติว่ามันได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของ แวต อาจจะขายได้สักสิบล้านแบบนี้ก็ไม่ต้องเสีย แวต นะ
อ
อ่า คือขายทุเรียนไม่ต้องเสีย
ืม
แวต อ่า แต่แต่ประเด็นว่า อ่ะ A ขายทุเรียนเสร็จละ A ขายทุเรียนได้สิบล้านมาแบบนี้ไม่ต้องเสีย แวต แต่ว่า B ขายทุเรียนทอด
เสียเหรอคะ?
เสีย แวต ค่ะ
อ๋อ แปรรูป
ใช่ค่ะ มีการแปรรูปเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วปรากฏว่า เออ ก็ขายดิบขายดี อ่ะ สมมติ A กับ B ขายเหมือนกันเลยก็ได้ A ขายทุเรียนทอด B ขายทุเรียนทอดนะ
อา
เสร็จแล้วปรากฏว่า A ขายทุเรียนทอดแล้ว A ก็บอกว่า เออ รายได้จากการขายทุเรียนทอดมันได้มา สิบ ล้านในปีภาษีสมมติตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมตอนปี หกสาม A ขายได้
อา
สิบ ล้าน B ก็ได้ขายได้ สิบ ล้านเหมือนกันทุเรียนทอดนี่แหละ เสร็จแล้วปรากฏว่า A บอกว่า เออ A รู้เรื่องภาษีไง บอกว่า อ๋อ ธุรกิจทุเรียนทอดของฉันน่ะมันมีเรื่องของแวตเข้ามา
ต้องเสีย อืม
พอรายได้เกินล้านแปดปุ๊บ ส่วน ส่วนที่เกินล้านแปดมาแปดล้านสอง เอ บอกว่ามันจะมีเรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน พอ เอ รู้ตัวละ เอ จดแวตปุ๊บ เวลาลูกค้ามาซื้อสินค้า เอ ก็บวกราคาค่ะ เวลาคนที่มาซื้อทุเรียนทอด ก็คือคนที่มาซื้อทุเรียนทอดเป็นคนจ่ายค่าแวตไง
อ๋อ
แล้ว เอ ก็เอาเงินเงินนั้น
ไปให้สรรพากร
ส่งให้สรรพากร
แล้วอืม
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่ เอไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียเองถูกปะ แต่เก็บจากผู้ซื้อใช่ไหม อ่ะ
แล้วอย่างงี้ ปุ๊กขออนุญาตถามพี่นวลเป็นความรู้ว่า
ค่ะ
อย่างกรณีบางครั้งถ้าเกิดว่าเราต้องไปบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ทำให้ราคาสินค้าเราแพงกว่าคู่แข่งเหรอ
คือ
แล้วคนซื้อบางทีก็เป็นครัวเรือนเขาบอก
คืออย่าง ไม่ ต้อง
พี่จะเอาแวตไปทำอะไรน้อง
ไม่คืออย่างนี้ค่ะต้อง
เรา
เราต้องบอกว่า คือด้วยความที่ว่าจะบอกว่าคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่า
คือภาษีทางอ้อม ที่คนที่จดแวตสามารถผลักภาระให้กับ
ผู้บริโภค
ผู้ที่มาซื้อ
ผู้ซื้อ อืม
สินค้าเราได้ แต่ถ้าเราไม่บวกอะไร พี่นวลยกเมื่อกี้ พี่นวลยก A ใช่ไหม ต่างกันขณะที่ B B ก็ขายทุเรียนทอดเหมือนกัน B ก็ได้มาสิบล้าน
อ่า
รับเงินผ่านออนไลน์โน่นนี่นั่น แล้วปรากฏว่า เอ ก็ไม่ได้มีรู้ความรู้เรื่องของภาษีรู้แต่ว่าเออฉันก็ขายขายเพื่อมาดูแลครอบครัวฉันแหละ ต้นทุนฉันก็โน่นนี่นั่นใช่ไหม
อ่า
แล้วแล้วเพื่อนก็ ซี เอฟ มากันใหญ่เลยจัดโปรโน่นนี่นั่น
อ่าอ่า
แล้วปรากฏว่า เอ รับเงินสมมติ เอ รับเงินผ่านธนาคารสีฟ้า ทั้งปีของปีหกสามของ เอ เข้ามาแม่งเจ็ดร้อยห้าสิบครั้ง รวมๆของธนาคารสีฟ้าเข้ามาสิบล้านบาท พอปีหกสามข้อมูลของ เอ มันเกินเกณฑ์สี่ร้อยครั้งและสองล้านบาทขึ้นไป
อ่า
พอพอตอนมีนาปีหกสี่ธนาคารสีฟ้าต้องนำส่งข้อมูลของ เอ อะค่ะให้กับสรรพากรไปเรียบร้อยละ
เขาก็จะมาคิดกับ เอ เลย มาคิดภาษี
ไม่ไม่สรรพากรยังไม่ได้เอามาดูทีไงแต่ข้อมูลมันอยู่ในระบบทางกรมสรรพากรถูกไหมและ
อ๋อ
เอ ก็ใช้ชีวิตลันลาไปเรื่อยๆคือเอไม่รู้เลยไง
อ่าอ่า
เอ ก็ยังใช้ชีวิตขายทุเรียนทอดปกติแต่วันดีคืนดีใครจะบอกได้บ้างว่าข้อมูลของเอ
สรรพากรจะเรียกมา
ใช่นั่นแหละค่ะแล้วเวลาที่เรียกแล้ว
อ่า
เอ จะเจออะไรอะเวลาเรียกมาปุ๊บสิ่งที่อาจจะเจอนะคะเพราะ เอ อยู่เพราะอ๋อ เอ นี่อยู่ในระบบภาษีแต่ B อยู่นอกระบบภาษีอ่ะ B สมมติ
อ่า
B B อยู่นอกระบบภาษีนะอ่ะหรือว่าใครก็ตามที่อยู่นอกระบบภาษีเสร็จแล้วเผอิญข้อมูลที่เข้าไปสิบล้านปุ๊บพอสรรพากรมาจะประเมินภาษีเนี่ยค่ะ สรรพากรจะมองอย่างนี้ รายได้ที่เกินล้านแปดต้องคูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ก็คือตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่ยังไม่ได้เคยเสียถูกไหม
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วมันจะมีอาจจะเจอเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่า
อื
อ่าถ้าสมมติว่าโชคร้ายเจอแบบเต็มที่เลยสอง
ม
สองเท่าเบี้ยปรับนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ค่ะ
โอ้โห
ไม่จบแค่เบี้ยปรับนะคะคือแต่เบี้ยปรับเบี้ยปรับตรงนี้คือสามารถงดหรือลดได้นะอันนี้แล้วแต่เจ้าหน้าที่เจรจาอันนั้นยังพอเออแต่มันจะมีเงินเพิ่มอีกอะค่ะเงินเพิ่มต่อเดือนอีก
เจรจาต่อรองได้อ่า อ่า
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณจากตัวภาษี ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อีกเดือน
อันนี้ต่อรองกันได้ไหม
เงินเพิ่มลดไม่ได้ค่ะต่อเดือนเดือนละ
อ๋อ
แปดพันหกร้อยสิบ บาทค่ะเดินไม่ว่าคุณจะอยู่ในระบบแวตหรือไม่ได้อยู่ในระบบแวตคือเบ็ดเสร็จเนี่ยจาก ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อาจจะงอกมาถึง สองล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน ค่ะ
โอ้ ถ้างั้นเราต้องมีความรู้แล้วก็ต้องทำให้ถูกด้วยนะ
เนี่ยค่ะนี่นี่คือสิ่งที่วันนี้ทำไมอ่ะ คนที่ทำธุรกิจถึงจำเป็นต้องมีความรู้ทางภาษีไงขณะที่เห็นไหมเมื่อืกี้ที่ยกตัวอย่างก็คือ
อ ม
A A เข้าระบบถูกต้อง ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ผักให้กับคนที่มาซื้อทุเรียนทอดถูกไหม
อ่าฮะ
แต่ B B ไม่รู้เรื่องภาษีแต่ก็ก็ขายเหมือนกันอะแต่เวลาที่เขาเอาข้อมูลมาย้อนหลัง มันไม่มีใครจะบอกได้อะค่ะว่าวันนั้นน่ะจะเป็นเราหรือเปล่า ซึ่งซึ่งภาษีมันถึงสำคัญนะคะ
โอ้ นั้นถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเราเป็นตัวบุคคลซื้อขายของอย่างเงี้ยนะฮะพี่นวลคุณผู้ฟังทุกท่านเราเราก็คงต้องบางคนบอกแหมไม่เคยทำเลยสงสัยต้องมานั่งจดรายรับจริงๆมานั่งจดรายจ่ายจริงๆสักทีหนึ่งสักสักปีหนึ่งไม่ใช่เดือนเดียวเดือนเดียวไม่อยู่ต้องสักปีหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันมันต้องทำอย่างนี้เลยค่ะพี่ปุ๊กมันต้องทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายขึ้นมาค่ะเนี่ยอันนี้
อ๋อ อันนี้คู่มืออะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นคู่มือแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินนะคะคือด้วยความที่ว่าลูกศิษย์หลายคนเขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียภาษีเลยเขาทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมคะก็เลยจัดทำเป็นอีบุ๊กคู่มือแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินให้อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเราก็สามารถทำรายรับเงินสดหรืออะไรค่ะเราจะจะมี
ไว้สอนหนังสือเหรอคะ อ๋อ
detail ของเราคือเหมือนกับว่าคือเป็นเหมือนเก้าขั้นตอนให้ นักธุรกิจอะค่ะแก้ปัญหาตัวเองเพราะว่าบางคนวันนี้เห็นไหมคะเก้าขั้นตอนที่คุณจะไปแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินนะคะ
มีอะไรบ้างคะไหนไหนเราเหลือเวลาประมาณนาทีกว่าๆอืม
โอเคเช็คข้อมูลธุรกรรมทางการเงินก่อนนะแล้วคุณก็ก็ต้องไปขอ bank statement แล้วคุณต้องสรุปแลกรายการส่วนตัวรายรับรายจ่าย
เดี๋ยวหยุดก่อน พี่เดือนพี่นวล
<laughs> จะละ
ถ้ามันเก้าข้อแล้วก็มีมีอะไรลึกซึ้งขนาดนี้นาทีเดียวไม่อยู่เอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ฟัง
ขา
เดี๋ยว คราวหน้าอ่ะคราวหน้าเราจะมาคุยกันนะคะว่าเก้าขั้นตอนการแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินนะโดยอาจารย์นวลวรรณเนี่ยมีเทคนิควิธีการอย่างไรนะแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเลยว่าคนเจอปัญหาอย่างนี้เยอะมากใช่ไหมพี่นวล
ใช่แล้วไม่ใช่คือปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้ทุกคนมาห้าบาทสิบบาทกูก็โอนจ่ายแล้วอะ
อืมถูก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 
ถูกไหม คือแล้วเราสี่ร้อยครั้งกับสองล้านบาทแป๊บเดียวมันก็มีโอกาสถึงคือ
ทำไมเขาไม่ขยายเพิ่มมาสี่ร้อยครั้งมันน้อยนะสำหรับทุกวันนี้เนาะเพราะเราใช้กันอุตลุดเลย
เราเราไม่รู้อะ เฮ้ยตอนแรกสองร้อย ตอนแรกสองร้อยเธอ
สองร้อยสี่สองร้อยนี้เป็นไปไม่ได้
<laughs> ในฉบับล่างฉบับล่างอะสองร้อยเออ
โลกทุกวันนี้นะเรา Delivery นะส่งพัสดุแกะเปิดไม่ทันเลยอะถ้าสี่ร้อยครั้งสี่ร้อยครั้งมันน้อยอะนะพี่นวลว่าไหม
อ๋อแต่เวลาขาออกไม่นับนับเฉพาะฝั่งขารับเงินคืออย่างนี้เวลาคุณโอนออกไม่นับนะวันนี้จะไป
อ๋ออ๋อ
เอฟ อะไรใครเท่าไหร่ไม่ได้นับรวมนะจ๊ะเฉพาะคนที่โอนเงินเข้าบัญชีของเราอะค่ะ
อู้แต่ถ้าเกิด
เป็นฝั่งขารับ
ถ้าใครขายดีๆหรือแม้แต่ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่ได้ขายของแพงมากอะนะมันมันก็ถึงสี่ร้อยไม่ยากนะยิ่งถ้าเป็นร้านค้าพวกเราเอางี้พี่นวลถ้าพวกขายข้าวผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ย Delivery ซื้อว่าทุกวันวันละสิบเจ้าสมมตินะขั้นต่ำสิบเจ้าเดือนหนึ่งปุ๊กก็ได้สามร้อยอ่ะสมมติปุ๊กไม่หยุดปีหนึ่งปุ๊กก็ซัดไปสามพันสรรพากรคิดยังไงเนี่ยให้สี่ร้อยเนี่ย
ก็ถึง คือคืออย่างนี้สรรพากรให้สองขยักนะสมมติถ้าเรื่องของธุรกรรมทางการเงิน
อันนี้กำลังเป็นโฆษกสรรพากร <laughs> เดี๋ยวจะเอ๊ะลืมหรือเปล่าว่าคุณออกมาแล้วนะคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณไม่ได้เป็นข้าราชการ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นวลก็มีความรู้สึกว่าอยากให้พวกเราเข้าใจ
อ๋อ
เพราะว่าไม่อยากให้เราต้องมาเสียไม่คือมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากให้ใครต้องไปเจอเพื่อนอีฉันที่อยู่ฝ่ายกฎหมายไงเพราะตรงนั้นมันเจอยึดเจออายัดอะเรารู้สึกอยากให้ผู้ประกอบการมีความรู้ที่ถูกต้องอะค่ะ
อ๋อ อ่ะได้งั้นถ้าเกิดใครอยากได้ความรู้ที่ถูกต้องนะคะจากพี่นวลอาจารย์นวลวรรณของเราให้เข้าไปดูที่เพจ
อืม ค่ะ
Facebook ชื่อ
ประหยัดภาษีบาปถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ หรืออาจจะไปตามที่ช่อง TikTok อาจารย์นวล Tax Expert ได้นะคะถือเป็นคลิปสั้นๆ คือทุกๆความรู้อะค่ะ เป็นความรู้ที่ถูกต้องถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
จากนักกฎหมายเลยนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกับพี่นวลเรื่องเก้าขั้นตอนแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินแล้วก็มีคนฝากมาถามพี่นวลด้วยคราวต่อไปนะก็จะคุยเรื่องว่าหลักการหาพนักงานบัญชีอ่าบางคนบอกไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือไม่จริงอ่ะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะพนักงานบัญชีนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมือขวาเป็นกล่องดวงใจของผู้ประกอบการนะจะบอกให้
ใช่ ค่ะ จริง
นะฮะฉะนั้นคราวหน้าห้ามพลาดนะคะในร้อยหกกูรูทอล์ควันนี้ต้องขอบคุณพี่นวลมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ